ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกมเซนเซย่าราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ 100%นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ID แล้วก็ password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการสอนตีตัวของกิจกรรมบอสนะครับของ 6 ปีกันนะครับ ว่าเราอยากจะรีด damage เนี่ยนะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับถึงจะได้ตัวของ damage เยอะๆนะครับหลักๆเนี่ยคือต้องบอกว่ามันก็อยู่ที่ของสวมใส่ของเราด้วยนะครับทั้งตัวของวงแหวนนะครับหรือว่าจะเป็นดาวของตัวละครนะครับหรือว่าจะเป็นอาวุธเสริมถูกไหมนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของกระดูกเสริมอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นตัวของกระดูกนะครับหลักๆเนี่ยคือมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับซึ่งตัวของ buff เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับในณตอนนี้เนี่ยคือผมยังไม่ได้ตีบอสเลยนะครับก็สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับซึ่งตัวของ buff เนี่ยมันครบแล้วภายในวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำให้กับเพื่อนๆดูนั่นเองนะครับว่าตัวของการตีบอสเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะรีด damage เยอะๆเนี่ยเราต้องทำยังไงแบบไหนนะครับก็เริ่มดูจากตัวของบอส6ปีก่อนละกันนะครับซึ่งถ้าตัวของ buff เนี่ยนะครับเราก็จะเลือกใช้ตัวของ buff ที่ดีที่สุดเลยนะครับซึ่งตัวของ buff นะครับก็จะเป็นตัวของพลังโจมตีฝ่ายแล้วทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 25% นะครับแบบนี้นะทั้งหมดเนี่ยคือ4 buff เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูได้นะครับเห็นไหมนะครับคือเราจะได้ตัวของ ATK เนี่ยทั้งทีมเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวของวงแหวนนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวงแหวนผมใส่แบบไหนบ้างนะครับก็ถ้าเป็นตัวละครสาย support เนี่ยนะครับคือผมก็จะใช้เป็นตัวของงูนะครับเพราะว่าตัวของงูเนี่ยสามารถบวกตัวของ damage ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เป็นตัวของงูนะครับวงแหวนที่5นะครับก็จะเป็นตัวของ damage เผาไหม้นั่นเองนะครับที่เหลือนะก็จะเป็นตัวของสายดอกไม้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นสาย heal นะครับตัว sup ผมเนี่ยผมจะใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวของเย่หัวนะครับนี่ใส่เหมือนกันเลยนะครับขั้นต่ำเนี่ยผมแนะนำว่าต้องเป็น 6,000 ปีขึ้นไปนะครับไม่งั้นเนี่ยเอฟเฟกจะไม่ทำงานนะครับแล้วก็เป็นตัวของแม่ถังซานนะครับก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับแหวนงูเนี่ยจะอยู่วงที่2นะครับแล้วก็วงที่5นะครับที่เหลือก็ ตัวของวงแหวนเสือนะครับประมาณ 25,000 ปีนะครับแล้วก็ 10,000 ปีนะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น ตัวของวงแหวนประมาณ 8,000 ถึง 6,000 ปี หรือก็คือถ้าเพื่อนๆอยากจะรีด damage ได้เยอะต้องมีวงแหวนขั้นต่ำ 6,000 ปีขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็วงแหวนหลักเนี่ยเราจะให้ตัวของ 6 ปีกนะครับเพราะว่าตัวของ6ปีกเนี่ยจะตี damage ได้แรงที่สุดนะครับในตัวของอีเวนต์ตีบอสนะต่อมานะครับก็เป็นตัวของกระดูกนะครับซึ่งตัวของกระดูกเนี่ยอันนี้คือแล้วแต่ดวงของคนเลยนะครับว่าเราจะได้อายุมากี่ปีนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถฟาร์มได้ประมาณขั้นต่ำ 5,000 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่าตัวของ 5,000 ปีเนี่ยเราก็จะได้ตัวของเอฟเฟกประมาณ36%เลยนะครับนี่ cri damage เราจะแรงขึ้นประมาณ 36%เลยแต่ว่าถ้าเราได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยก็ประมาณ 29%นะครับก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่จังหวะละทีนี้นะครับแล้วก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับดวงของตัวละครนะครับว่าเราจะตีติดคีได้เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดาวตัวละครนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวของกระดูกเสริมนะครับซึ่งตัวของกระดูกเสริมเนี่ยมาใหม่นะครับซึ่งที่ผมเน้นใช้งานเนี่ยก็จะเป็นตัวของกระดูกเซตนี้เลยนะครับจะเป็นตัวของวานอนนะครับเพราะว่าตัวของวานอนเนี่ยนะครับคือจะบวกตัวของ damage ถาวรให้ซึ่งในนะตอนแรกนะครับถ้าใครที่ไม่มีตัวของกระดูกสีส้มเนี่ยตัวของวานอนเนี่ยก็ช่วยได้เยอะอันนี้ก็เฉพาะตัวของตัวละคร damage นะครับซึ่งผมก็จะเน้นใช้ตัวของวานอนนะครับส่วนตัวของที่เหลือเนี่ยนะครับก็ถ้าเราจับคู่ได้นะครับเราก็จับคู่ไปก่อนนะครับซึ่งผมก็ใช้เป็นตัวของเซตคีนะอันนี้ก็จะเป็นตัวของเซตคีนะครับประมาณนี้เห็นไหมนะครับ ซึ่งมันเหลือนะครับเราก็ใช้งานไปก่อนนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวของการตีบอสนะครับจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวของคอนะครับก็จะเป็นตัวของคอน้อง6ปีกถูกไหมนะครับซึ่งผมก็อัพมาประมาณ1ดาวนะครับปลดล็อกแค่3ดาวเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวของ damage ล่าสุดนะตอนนี้ของผมนะครับจะทำได้เท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยมาครับก็ที่ผมจะทำการเล่นมือเหมือนเดิมนะตรงนี้นะครับ combo ก็น่าจะเล่นเหมือนเดิมแหละนะครับคิดว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับซึ่งผมก็จะ buff ตัวของ6ปีกไปก่อนละกันนะครับเพราะว่าออก turn ไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอตัวของ buff แม่ถังซานแล้วก็อาถังซานนะ buff คีมาก่อนนะครับนี่ buff คีมาเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวของแม่ถังซานเนาะนะครับเมื่อกี้ผมไปกดผิดนะไปกดตัวของฮิวของหลงเฉยเลยนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง นะครับผม ไปกดพลาดนะครับจริงๆคือเราไม่ควรฮิวจังหวะนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวทีมเราอาจจะยืนไม่ได้นะครับผม โอเค แม่ถังซานก็ buff มานะครับอันนี้คือ buff เพิ่มความเสียหายคีให้เนาะนะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องพยายามใช้ตัวของ skill 6 ปีกให้ได้เยอะๆนะทุกคนนะครับเพราะว่าตัวของ buff เนี่ยนะครับคือจะทำการ refresh skill ให้ตัวละครแบบที่มีพลังโจมตีเยอะสุดนะครับซึ่งถ้ามันผ่าน turn ไปปุ๊บเนี่ย skill ของ 6 ปีกเนี่ยมันจะ reset ได้ใหม่นะครับเราก็จะรีดตัวของ damage ได้เยอะนะประมาณนี้นะครับ ถังซานตีหมู่นะครับเราก็ใช้ไปเลยนะ เรียบร้อยนะครับทำ damage ประมาณ 1.2 ล้านนะ แล้วก็นี่ turn ใหม่มานะครับแล้วก็ใช้ตัวของ skill 6 ปีกไปเลยนะครับ มาฟาดเข้าไปนะครับ บึมบ่ำเข้าไปโอเค ถือว่าพอได้อยู่นะเพราะว่าตัวของเลือดเนี่ยยังมีให้เล่นอยู่นะครับ turn หน้าน่าจะยังไหวนะ มู่ไปนะครับข่วนไปนะแล้วก็ skill ไปได้เลยนะตรงนี้ ปั๊บครบพอดีโอเค ต่อไปประมาณ1 ล้านนะครับแต่ว่าข่วนปกติเนี่ยก็600,000นะ ประมาณนั้นนะครับนี่ประมาณ600,000เราฮิวขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนเราจะตายอยู่แล้วนะครับนี่ skill มา น่าจะไหวนะทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา skill ไปเลยนะครับนี่ของถังซานนะ ฟาดเข้าไปนะครับเพราะว่าตัวของศัตรูเนี่ยติด debuff อยู่นะครับ โอเค ทีนี้เราก็อาจจะต้องฮิวนะครับเนี่ยคือเราแบบเล่นพลาดไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร ปั๊บไปก่อน นะครับ โอเคน่าจะฮิวเลือดขึ้นมาได้นะ เรียบร้อยนะครับแล้วก็พลังงานเราน่าจะยังเหลืออยู่นะ ตีไปครับ เลือดเด้งขึ้นมาก่อน โอเค น่าจะ turn หน้าได้โอเคครับผม มาครับก็เดี๋ยวเราทำการ buff ตัวของแม่ถังซานมานะครับแล้วก็เป็นตัวของอาถังซานใช่ไหมพูดผิดนะครับต้องเป็น แม่ถังซานอยู่ตรงนี้นะครับขออภัยด้วยนะ ไม่เป็นไร skill มา อ้าวแม่ถังซานตายนะครับแต่ว่า turn สุดท้ายพอดีนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเค เราฮิวขึ้นมาก่อนนะครับเมื่อกี้เราน่าจะประมาทเกินไปนะครับนึกว่าน่าจะไม่มีใครตายนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค skill ไปได้เลยนะ น่าจะใช้ skill ได้ไม่ครบนะทุกคน เพราะว่าพลังงานน่าจะไม่พอนะเรียบร้อยนะครับจริงๆคือเราจะใช้ได้อีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าตัวของแม่ถังซานตายนะครับพลังงานมันก็เลยหายไป1จุดนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ damage นะครับที่เราทำได้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับประมาณ41ล้านนะครับก็เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็วิธีการเล่นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับก็ที่ผมค่อยไปเล่นตัวของ damage ใหม่นะครับพอดีว่าผิดพลาดไปนิดนึงนะครับไปฮิวจังหวะนั้นพอดีนะครับมันก็เลย ไม่ต่อเนื่องนะครับฮิวขาดพอดีเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของปิปิตงถูกไหมนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับซึ่งตัวของทีมนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนละกันนะครับว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งสุ่มตัวของมาศูนย์ได้มานะครับก็มีอยู่แค่ดาวเดียวนะครับแล้วก็ยังไม่เคยลองเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวของมาศูนย์ผมเนี่ยจะช่วยตัวของทีมได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวของ จูชิงมาดีกว่าเนาะนะครับเพราะว่าตัวของจูชิงเนี่ยน่าจะรีด damage ได้เยอะกว่าตัวของเสี่ยวอู่นะครับ นี่เอามาก่อนนะครับแล้วก็ตัวของวงแหวนนะครับโอเคประมาณนี้เนาะตัวละครสาย sup นะครับผมก็ใส่ให้เหมือนเดิมเลยนะครับวงที่2เนี่ยก็จะเป็นงูนะครับแล้วก็วงสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวของงูเหมือนกันนะครับเพื่อเอา damage ให้มันได้เยอะที่สุดนะครับกระดูกนะครับก็ใช้ตัวของเซตเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอ๋อลืมเปลี่ยนตัวของหัวออกนะครับนี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวออกสักครู่แล้วกันนะครับเพราะว่าเราได้ตัวของดอกเพลิงอัคคีมานะครับนี่โอเค นะครับมีแค่นี้เลยเนาะนะครับแล้วก็ทีมหลักของเราซึ่งผมเนี่ยลืมเปลี่ยนตัวของเซตดอกเพลิงนะ โอเคครับ เรียบร้อยไปครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันดีกว่านะครับว่าตัวของ damage ของปิปิตงนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ buff เนี่ยผมก็ใช้เหมือนเดิมเลยนะครับเป็น buff ตัวของเพิ่ม ATK ให้กับทั้งทีมอะไรเงี้ย25% เนาะนะครับทั้งหมดเนี่ยคือ4 buff นะครับก็เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ซึ่งตัวของทีมแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับทีมที่ผมเอาไปใช้ตีบอสตัวของ6ปีกเลยเนาะนะครับการเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะเล่นเหมือนเดิมได้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน8 debuff ไปนะครับพลังงานยังเหลืออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอฮิวนะ มา buff ตัวของคีก่อน mana เต็มเลยนะ mana มันเหลือนะครับเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับรู้สึกว่า turn แรกเนี่ยเราน่าจะรีดตัวของ skill ได้อีกประมาณสัก1 skill นะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นใหม่รอบหน้านะครับรอบนี้ก็มาสอนวิธีการตีเฉยๆนะครับ buff มาก่อนเลยนะครับ buff ตัวของคีกับความเสียหายคีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอดูนะครับว่าตัวของ buff เนี่ยครบไหม6ปีกตีมาละนะครับเดี๋ยวเราสามารถสาดตัวของ skill ได้ละนะตรงนี้ รอมู่ไปนะครับนี่มู่ไปข่วนไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ skill ได้เลย เราต้องพยายามใช้ตัวของ skill 6ปีกให้เยอะๆนะทุกคนนะครับแล้วก็เป็นตัวของถังซานนะปาหอกไปนะครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวของหลงหลงเนี่ยรอฮิวนะครับเพราะว่าโดนตีเนาะ นี่ครับฮิวขึ้นมาก่อน โอเค turn แรกก็น่าจะยืนได้ chill นะตรงนี้นะครับ เลือดเต็มเรียบร้อยนะครับแล้วก็6ปีกรีมานะครับเราก็ใช้ตัวของ skill 6ปีกเลยนะครับมา พยายามใช้บ่อยๆนะเพราะว่าตัวของ6ปีกเนี่ยรีด damage ได้เยอะที่สุดแล้วนะในตอนนี้นะครับ ไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอตัวของมู่ป่ายนี่ออกขวดละ ต่อยได้เลย buff ครบนะครับลุย ต่อยเกือบ1ล้านนะ นี่นะครับขวนก็ฟรีนะครับที่เหลือเราก็รอตัวของ skill ละนะครับเพราะว่าหมดละรอฮิวใหม่นะครับนี่นะครับฮิวมาละ ฮิวได้เลยนะ นะ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ตัวของแม่ถังซานเอ้ยไม่ใช่แม่นะครับเป็นตัวของ R นะครับแล้วก็เป็นตัวของแม่ถังซานนะ buff ขึ้นมาโอเค จังหวะนี้นะครับเดี๋ยวเรารอตัวของถังซานนะ นะครับปล่อย skill damage ไปเลย เพราะว่าตัวของถังซานยังอยู่ไกลแท้อยู่นะ skill มันก็จะแรงกว่านะครับ โอเคไม่ติดคีย์ด้วยนะ อย่างซวยเลยนะครับskill ไปได้เลยนะผมว่านะครับเพราะว่าหลอด mana น่าจะเหลือนะ โอเค ที่เหลือเราก็น่าจะต้องเก็บละ mana เต็มแน่เลยผมว่า <laughs> buff มาก่อนนะครับเป็นตัวของอาถังซานเนาะแล้วก็แม่ถังซานแล้วก็ฮิวเลยนะครับ อันนี้คือรอบท้ายแล้วนะครับคือเราจะต้องเก็บตัวของพลังงานให้กับตัวของเพื่อนร่วมทีมด้วยนะทุกคน นะครับตัวของทีมหน้านะ โอเค รอนะครับอันนี้ แม่ถังซาน buff ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองหลงนะครับฮิวขึ้นมานะครับนี่เลือดเต็มนะไม่มีใครตายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอตัวของมู่ป่ายนะครับออกไปขวดนะโอเคครับ ใช้ skill ได้เลย ลดคีไปแล้ว ฟาดเข้าไป บึมบึมบึมโอเคครับตัวละครตัวหลังไม่ติดคีมู่ป่ายนะครับต่อยได้เลยนะ ที่เหลือนะครับเราก็เก็บพลังงานนะครับให้กับตัวของทีมหน้านะครับผมนี่ หมดพอดีเลยนะ เริ่มกันใหม่นะครับเดี๋ยวอันนี้เนี่ยนะครับคือผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะทุกคนนะครับก็เดี๋ยวดูตามสถานการณ์ละกันนะครับว่ายังไงนะ เลือดยังไม่ครึ่งหลอดนะครับ จูชิงขวนไปแล้วนะครับเราก็ใช้จูชิงตีมาอีกหนึ่งครั้งนะ โอเค ครึ่งหลอดแล้วเราก็ใช้เลยนะครับมานาศูนย์ buff เกราะมา เรียบร้อยนะครับ turn หน้านะครับเดี๋ยวเราจะให้ตัวของเจียงจูเนี่ย buff โจมตีให้โอเค buff เจียงจูโจมตีมาก่อนนะครับแล้วก็เราจะใช้ตัวของหนิวเกานะครับ buff ถึกมานะซึ่งเราก็จะโดน damage เบาลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอใช้ตัวของจูชิง โอเค buff ครบนะใช้ไปเลยนะครับตัวของจูชิง เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวของ6ปีกปิดท้ายนะตรงนี้ turn แรกนะครับรอปู่กระบี่ออก มา เรียบร้อยนะครับ turn หน้าเดี๋ยวค่อยให้ปู่ออกทีหลังนะครับ โอ้โหไม่ติดคีเลยนะคือเราไม่มีตัว buff คีไงทุกคนนะครับก็จะเบาๆหน่อยนะตรงนี้ skill มานะก็อันนี้เนี่ยเราสามารถ buff เกราะไปก่อนละกัน โอเค ตามด้วยตัวของน้อง6ปีกนะครับนี่ฟาดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยตัวของปูกระบี่นะครับ ทันไหม น่าจะออก turn พอดีนะผมว่า โอเค ทันอยู่ ถือว่ายังไม่มีใครตายนะตอนนี้นะครับ ก็ถือว่ายืนได้นานอยู่ โอเค แต่ว่าใกล้แล้วแหละนะครับ จังหวะนี้ผมว่าอาจจะต้องใช้ตัวของ เจิ้งจูเนี่ย buff ให้ก่อนนะ แล้วก็เป็นตัวของ6ปีนะครับ skill ไปเลย โอเค เดี๋ยวเราจะรอตัวของมาศูนย์นะครับ buff เกราะให้นะskill มา เรียบร้อยนะครับ เรา buff เกราะไปเลยนะ เพราะว่าตัวของปู่กระบี่เนี่ยใกล้ตายแล้วด้วยนะ โอเค ไปครับ6ปีก skill ไปเลย ทีนี้เรารอครับ หวังว่าน่าจะไม่ตายนะ โอเคครับ ไม่ตายครับ เรารอดอยู่นะทุกคน Buff เจียงจูมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวของ หนิวเกานะ โอ้โห แต่ว่าจูชิงเราล่วงไปแล้วครับ มาล่วง turn สุดท้ายนะ สวยจัดเลยนะครับตรงนี้ ไม่งั้นเนี่ย damage เราน่าจะยังไหวอยู่นะ โอ้โหพลาดจัดนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้คือทำดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าตัว buff เรามัน แบบ buff ไม่ค่อยตรงนะครับ เพราะว่ามาศูนย์ผมแค่1ดาวนะครับ มันก็เลยแบบต้องรอจังหวะหน่อยเห็นไหมนะครับ บางทีมันอาจจะช้าเกินไปอะไรเงี้ย ก็ไม่ทันนะครับ เรียบร้อย เสียตัวละคร damage ไปฟรีๆ1ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ โอ้โห damage เราขึ้นที่2เลยนะทุกคนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แย่นะ เพราะว่า damage ที่เขาทำกันได้เนี่ย ก็ พลังเขาก็เยอะๆกันอยู่นะ แต่ว่าพลังผมเนี่ยประมาณ3ล้านเองนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารับของรางวัลกันดีกว่า โอเคครับ ก็ได้ของรางวัลมาเนาะรับ quest นะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ก็ มาสอนตีบอสให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีคนเนี่ยขอเข้ามานะครับว่าให้สอนทำคลิปตีบอสให้หน่อยนะครับ ตัวของกิจกรรมเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเราอยากจะได้ตัวของ damage ดีๆนะครับ เราอาจจะต้องเล่นหลายๆครั้งหน่อยนะครับ ก็กิจกรรมยังมีเวลาอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็น่าจะลงให้ในวันพรุ่งนี้แหละนะครับ ก็น่าจะยังมีเวลานะครับที่ ทำให้ตัวของเพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถไปทำ damage กันได้นะครับ หวังว่ายังแบบไม่ได้ลงช้าเกินไปนะครับประมาณนี้ละกันเนาะนะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน สวัสดีครับ